ฝ่ายน้ำเงิน เอ็มยุทธจักร ว้าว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 
เด็กชายเอเลนอันนี้ถ้าโมโหจะกลายเป็นไททันไหมเนี่ย จะจะกลายร่างเป็นไททันไหมเนี่ยเอเลน คนไหนเอเลนนี่ใช่ไหม มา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  สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้องปาร์ตี้กำบ้องสู้สี่สองศูนย์เครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับเราทีมมิสเตอร์ไฟนะครับขอบคุณสถานที่ร้านบ้องปาร์ตี้ด้วยนะครับผมตอนด้านซ้ายมือชื่ออะไรครับผม
ชื่อเอ็มครับ
ชื่อเอ็มมาไหน
มาจากพระรามสามครับ
พระรามสามเป็นคุณหน้าหน้าเราเนี่ย อ่ะโอเค เจอกันบ่อยเจอกันบ่อย
เอ็มยุทธจักรเอ็มยุทธจักร
โดยผมอัดบ่อยนะเนี่ยขวามือชื่ออะไรครับ
เยนครับ
ฮะ
เยนกันญี่ปุ่น
เจน
เยนกันญี่ปุ่น
เยนเยนอ๋อเยนเงินญี่ปุ่นครับผม
ยีน อ่า
มาไหนครับพี่
กรุงเทพครับ
กรุงเทพนะครับผมจะเติมไหมจะเติมไหมวันนี้
เติมไปตอนเย็นๆครับ
เย็นๆนี่เติมป่ะเติมด้วยโอเคกติกาอะไรเนี่ย
ยิ้มฟันเขียวเลย
กติกาอะไรกัน กติกาอะไร
มวยมวยสากลหรือมวยไทย
โอเคโอเคอ่ะ
มวยสากล
เก็บนมหน่อยครับ โอเคเข้ามุมเข้ามุม เข้ามุมครับผม
ผมเชียร์พี่เยนนะคู่นี้ไป
นักสู้พร้อมครับผมเวลาพร้อมนะครับกล้องพร้อม ชก
ไปครับ ฝ่ายแดงเสื้อน้ำเงินนี่พี่เย็นนะครับ หวางเกงดำของเรานี่น้องเอ็มจอมยุทธจักรนะครับ ปั๊บไว้โอ้ โอ้โหใจเย็นครับ
ชก
หนึ่งสองขวาเข้าให้โอ้โหเอ็ม
หนึ่ง สอง สามถอยตั้งการ สี่ ห้าโอเคครับผมอ่ะ ชก
หนึ่งก็ไปทีนึง หนึ่งสอง อืม หนึ่งสองสามจากเอ็มยุทธจักรหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม อีกทีหนึ่ง
หนึ่งนาทีผ่านครับ
พี่เอ็นนี่สู้ใจขาดเลยสุดยอดเลย ใจเย็นพี่เอ็มพี่เอ็มใจเย็น พี่เย็นไหวไหม โอ้โหพี่เอ็มใจเย็นพี่ เบาเบา หนึ่งสองสาม ไม่ไหวเราบอกกันนะยกได้นะ เราต่อยเอาสนุกนะพี่นะ หนึ่งสองอ่า หนึ่งสองเอาขวาซ้ายไว้ หนึ่งนาทีสุดท้ายครับ
หนึ่งนาทีสุดท้ายครับผม
ใจเย็นพี่เอ็ม
หายใจลึก
สามสิบวิสุดท้าย
สามสิบวิ พี่เย็นใจสู้มากผมตบมือเลยครับผมตบมือเลยครับ
สุดยอดเลยพี่เจนครับพี่เย็น ขอเสียงปรบมือให้พี่เย็นด้วยครับผม
พี่เย็นสุดยอดมาก
พี่เย็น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  สิบวิสุดท้ายครับ
สิบวิสิบวิ
แปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
หมดเวลาโอ้พี่เย็น
พี่เย็นสุดยอดมากเลยครับผม
เป็นไงบ้างพี่
ไม่ธรรมดา
สุดจัดใจโคตรสู้
สุดยอดพี่
ไอ้นี่ก็โอ้โหต่อยไม่ยั้ง ขอโทษครับไอ้นี่จะเล่าให้ฟังไอ้คนเนี้ย ผมไปเจอไปเจอบ่อยตามงานมวย แล้วมันชอบเดินมาท้าผมต่อยแล้วมันก็โดนผมทุกทุกรอบอ่ะ มันก็ไม่เข็ด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวรอบหน้าเจอกันใหม่นะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่เย็นนะครับ
โอเค
ขอบคุณพี่เย็นจากวิบวับแล้วน้องเอ็มยุทธจักรนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยอดครับ
โดนโดนผมทุบจนแข็งอ่ะคิดดู
ผม สี่คน ตอนนี้เหรอมีรางวัลใช่ไหม
มาคู่ต่อไปเลย